จังหวัดเชียงใหม่จัดโครงการเพื่อพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งพร้อมรับฟังปัญหาของประชาชน ตำรวจภูธรภาคห้าแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรายสำคัญพร้อมของกลางยาบ้าจำนวนกว่า สามแสน เม็ด จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่จัดงานแสดงสินค้าฮาลาลนานาชาติเชียงใหม่ครั้งที่สองที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับอำเภอหางดงจัดงานศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายเพื่ออนุรักษ์ศิลปะอันงดงามและภูมิปัญญาท้องถิ่น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในข่าวท้องถิ่นกันต่อค่ะประจำวันศุกร์นะคะที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะพบกันเป็นประจำนะคะทางสถานีโทรทัศน์ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่องเก้าแห่งนี้ในเวลาเย็นๆแบบนี้นะคะพร้อมกับการนำเสนอข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะข่าวแรกในวันนี้นะคะจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้มีการจัดโครงการเพื่อพัฒนาศักยภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะพร้อมกับรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ เมื่อวานนี้เวลา สิบนาฬิกาที่โรงแรมเชียงใหม่ออคิดนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ร่วมใจปฏิรูปประเทศพร้อมมีการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะคะเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยโดยมีนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่กล่าวรายงานในที่ประชุมค่ะทั้งนี้นะคะในการประชุมในครั้งนี้ก็มีหัวหน้าส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วจังหวัดเชียงใหม่นะคะเข้าร่วมประชุมกว่า สองร้อย ท่านค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อจะได้มีการวางแผนแก้ไขปัญหาและพัฒนาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไปค่ะ
บายแล้วก็ ตรวจสอบความต้องการของท้องถิ่นของตัวเอง นะแล้วก็ขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการพัฒนาศักยภาพของหัวหน้าส่วนราชการในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมไปถึงการพัฒนาศักยภาพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะข่าวต่อไปค่ะเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ๆในสังคมนะคะซึ่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็จะมีการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจับกุมผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติดค่ะล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้นะคะที่ตำรวจภูธรภาคห้าก็มีการแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายสำคัญค่ะพร้อมของกลางยาบ้ากว่า สามแสน เม็ดค่ะ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาที่กองบังคับการตำรวจภูธรภาค ห้า พลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดสอบสวนสืบสวนร่วมกันแถลงข่าวถึงการจับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดนะคะซึ่งผู้ต้องหามีทั้งหมดสามรายประกอบด้วยนายธนชนทองเนื้ออินอายุสามสิบปีนายอภิวัฒน์สุดใจอายุยี่สิบสี่ปีและนายสราวุธศรีมาพงศ์พร้อมของกลางค่ะยาบ้าจำนวน สามแสนสองหมื่นแปดพัน เม็ดยาไอซ์นะคะหนักประมาณสองกิโลกรัมค่ะ รถยนต์เก๋ง Honda Civic นะคะทะเบียนกไก่มม้าเจ็ดหกแปดหกเชียงใหม่ค่ะรถยนต์เก๋ง Toyota Vios สีดำนะคะทะเบียนชช้างสบฤษีสองห้าศูนย์สี่กรุงเทพมหานครค่ะรถยนต์กระบะเชฟโรเลตสีขาวนะคะทะเบียนหนึ่งกไก่ลลิงเจ็ดสี่หกเจ็ดกรุงเทพมหานครและโทรศัพท์มือถือจำนวนสามเครื่องค่ะซึ่งก็เป็นของกลางนะคะโดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาทั้งสามรายได้บริเวณลานจอดรถห้างแมคโครสาขาแจ้งวัฒนะนะคะผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้รับการจ้างนะคะมาจากชายไม่ทราบชื่อนะคะให้ลักลอบขนยาเสพติดจากจังหวัดเชียงใหม่ไปส่งยังจังหวัดนนทบุรีค่ะโดยมีค่าจ้างนะคะเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็จะได้ทำการสืบสวนขยายผลเพื่อจับกุมผู้ที่อยู่เบื้องหลังต่อไปค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็จะได้มีการสืบสวนสอบสวนเพื่อขยายผลจับกุมผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะก็มีการแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดนะคะซึ่งก็เป็นชายสองรายค่ะคือนายเอมชัยมโนเพนหรือเอกนะคะอายุสามสิบสองปีและนายจิรนัยบุญมาหรือใดค่ะอายุสามสิบสี่ปีพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน เม็ดนะคะซึ่งจากการสอบสวนผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะโดยทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าจับกุมผู้ต้องหาได้บริเวณถนนในหมู่บ้านหน้าวัดอินทวิชัยหมู่ที่เก้านะคะบริเวณบ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ด หมู่ที่ แปด ตำบลแม่กา อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะได้นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมขยายจับกุมเครือข่ายในพื้นที่ต่อไปค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ๆในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะโดยจะมีการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะคะซึ่งรายนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายสำคัญมีของกลางไว้ในครอบครองเป็นยาบ้ากว่า สามแสน เม็ดนะคะอีกหนึ่งรายก็ หนึ่งหมื่นสามพัน เม็ดนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะข่าวต่อไปนะคะไปต่อกันที่ความก้าวหน้าในเรื่องของฮาลาลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างค่ะที่ผ่านมานะคะก็มีการเปิดศูนย์เทคโนโลยีฮาลาลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่สำนักงานเชียงใหม่ไปแล้วนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะในช่วงเย็นๆก็มีการเปิดงานนะคะเชียงใหม่ฮาลาลอินเตอร์เนชั่นแนลแฟร์สองพันสิบห้าค่ะ เมื่อวานนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ดร.อาคมเติมพิทยาภัยศิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้เปิดงานแสดงสินค้าฮาลานานาชาติเชียงใหม่ครั้งที่สองที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตโดยมีนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวต้อนรับการจัดงานในครั้งนี้ทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ร่วมมือกับหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยองค์กรพันธมิตรด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาล องค์กรภาคศาสนาอิสลามและกลุ่มธุรกิจฮาลาลนะคะร่วมมือกันจัดงานนี้ขึ้นค่ะโดยภายในงานมีการออกบูธแสดงจำหน่ายสินค้าและบริการจากมุสลิมไทยและจากภาคเหนือทั่วประเทศนะคะรวมถึงจากหน่วยงานต่างๆกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งสิบประเทศด้วยค่ะซึ่งในงานก็มีการจำหน่ายทั้งอาหารอาหารแปรรูปเครื่องแต่งกายนะคะจำนวนกว่าสองร้อยบูธค่ะ มีการจัดนิทรรศการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะรวมไปถึงในด้านของกิจกรรมบันเทิงค่ะก็มีการแสดงบนเวทีเป็นประจำทุกวันนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานนี้นะคะไปจนถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะ ค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งงานใหญ่ๆของจังหวัดเชียงใหม่นะคะวันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้เดินทางไปเปิดงานนะคะศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักที่บ้านถวายซึ่งครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่ยี่สิบห้าแล้วค่ะ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดงานศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายครั้งที่ยี่สิบห้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมกับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนคงหัวหน้าส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่บริเวณย่านการค้าบ้านถวายตำบลขุนคงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ งานศิลปะหัตถกรรมไม้แกะสลักบ้านถวายจัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับอำเภอหางดงหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามและภูมิปัญญาท้องถิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของบ้านถวายและเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้รู้จักบ้านถวายมากยิ่งขึ้นซึ่งถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อด้านหัตถกรรมไม้แกะสลักและที่สำคัญเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับจังหวัดเชียงใหม่และสร้างรายได้ให้กับชุมชนภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมไม้แกะสลักหลากหลายรูปแบบค่ะระยะเวลาของการจัดงานนะคะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะหกกุมภาพันธ์ไปจนถึงแปดกุมภาพันธ์นะคะรวมถึงภายในงานก็ยังมีการประกวดนางงามบ้านถวายค่ะเพื่อคัดเลือกสาวงามนะคะมานั่งอยู่บนขบวนบุพชาติในงานไม้ดอกไม้ประดับในค่ำคืนวันนี้ค่ะ
จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาบ้านถวายเนี่ยเขาสามารถเดินทางมาท่องเที่ยว ไม่เฉพาะในช่วงงานนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวม การ รายได้จาก ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่บ้านถวายเนี่ยน่าจะน่าจะหลายสิบล้านบาทครับ
ค่ะสำหรับสาวงามที่ชนะการประกวดในวันนี้นะคะก็จะได้มานั่งอยู่ขบวนรถบุพชาตินะคะของอำเภอขุนคงนะคะที่งานไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็จะจัดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้จะมีพิธีเปิดประมาณเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนะคะที่บริเวณสวนบวกหาดและลานอเนกประสงค์ข่วงประตูท่าแพค่ะก็ประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมนะคะไปร่วมงานชมความสวยงามของพันไม้หลากหลายได้นะคะที่งานไม้ดอกไม้ประดับส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประกวดนะคะขบวนรถบุพชาติด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเชียงใหม่ได้มากเลยทีเดียวนะคะอย่าลืมไปเที่ยวงานไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และนอกจากนี้ก็ยังจะมีความบันเทิงนะคะหลากหลายให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันพร้อมกับดารารับเชิญอีกมากมายค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารในรอบวันนี้นะคะที่นำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันค่ะอย่าลืมติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ